บำเหน็จอายุยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ดปี ขณะมีวิตอยู่นี่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเคารพหลวงพ่อรักหลวงพ่อนับถือหลวงพ่อมาโดยตลอดแหมคนนี้ซื่อสัตย์ แล้วก็ฝึกกรรมฐานได้ด้วยแต่ที่เขาชอบมากที่สุดก็คือภาวนาพุทโธ
โอ้
แล้วเวลาใกล้จะตายก็พุทโธพุทโธเบาๆแล้วก็ในที่สุด
ตาย
อ้าวรู้เลยเหรอครับ
ลงเบาเบา หนักไม่ไหวก็ตายแง่แก่
แหม อย่างนี้ปัญญาอย่างกับอีคิวซันรู้ล่วงหน้าหมดเลย
ไม่มีอะไรแต่พุทโธแล้วไม่ต้องมาถามกันหรอก
ไอ้ไอ้ที่เขาสงสัยก็คือว่า เขาสงสัยว่าอย่างนี้ว่า ถ้าภาวนาพุทโธแต่ว่าปฏิบัติอะไรเพื่อพระนิพพานชาตินี้ตามหลักของหลวงพ่อแกจะมีทางตีตั๋วลัดไปได้หรือเปล่าถ้าเขาสนใจนิพพาน
ตั๋วเขาไม่มีขายแต่บำเพ็ญบารมีต่อได้
อ๋อไปต่อได้เลยครับ
ได้เยอะแยะไปเทวดาพระนิพพาน ฟังเทศจากพระเจ้าจบเดียวเป็นพระโสดาบันฟังจบเดียวเป็นพระอรหันต์เยอะแยะทั้งพระโสดาบันนางฟ้าทั้งพรหมอ่ะ
อ๋อ ครับครับ ครับครับครับ
ถ้าตั้งใจเป็นนิพพานแล้วเขาไม่กลับขนาดขนาดมันพุทโธแบบนั้นนะ
อ๋อ
พระพุทโธเป็นพุทธานุสติเป็นกรรมฐานใหญ่มาก
ครับครับครับ
ที่พระพุทธโฆษาจารย์รจนาวิสุทธิมรรค ท่านถามเพราะว่ากรรมฐานทั้งสี่สิบกองปฏิบัติกองไหนไปนิพพานง่ายที่สุด
เออ
แล้วท่านก็ตอบเองไม่มีใครขัดคอท่านบอก บอกบอกกองกองพุทโธ
พูดพูดเอง
พุทธานุสติ
อ๋อ
ก็พูดเองตอบเองมันจะไปยากอะไรไม่มีใครขัดคอแต่ของท่านจริงนะ
ครับครับครับ
จริงเรื่องจริง
อ๋อตกตกลงว่ากองนี้ไปง่ายที่สุดเลยนะ
ๆใช่ไปง่ายที่สุด
อ่าไม่น่าเรามัตกุลตลีหากินกับนิดๆหน่อยๆก็เลยจะไปสวรรค์ได้นะ
ใช่ใช่
ครับครับ กราบเท้าหลวงพ่อ